โอ้เกินเกินไป
อุ้ย
เอา <laughs> กูไม่เข้าใจ กูหลุด
ของมันออก
โอ้
이건 그냥 노래니까 리듬 호라. Welcome to K-Town. 이번엔 뭐들 하지 마 마실 때 니하오 봉주르 술은 두 손으로 받아 마실 때 만 넌.
อยากเล่นแบบคนเยอะๆอ่ะ
กีตาร์ก็ไปเอาบอทมายืนสักสิบตัว
มันไม่สนุก
กีตาร์ก็บังคับสิบตัว
ใช้ นิ้วนิ้วรอบตัว จริงๆ moonwalk มันมันแทบไม่ยากเลยนะ ขอแค่กดให้ถูกจังหวะ
ร้องเพลงไปแล้วก็แบบ บอกไป
อ๋อ เป็นจังหวะใช่ไหมโคตรหาเอาจริงคือหามาก
ดีด เมื่อกี้เมื่อกี้กั้นขำแทบไม่
ใช่ เหี้ย ขำเฉยกีตาร์พร้อมจะแพ้อีก
อ๋อ
อีกสัก สักรอบหรือยัง
อ๋อเออไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอ้ยแต่แพ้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 บ้างก็ได้เพราะพี่พีหลุดเยอะแล้ว
อุ้ย
ไป เอา ไอ้กีตาร์แม่งหลุด
แล้วหรือว่า
พูดปุ๊บหลุดเลยอ่ะ คืออะไรวะทำไมหลุดวะ เป็นที่ไหนวะ เป็นที่เน็ตพี่หรือเปล่า แม่งแล้วกีตาร์ไม่หลุดเลยหมายถึงหมายความว่าอะไรวะไอมาไม่หลับไม่นอน ไปนอนรู้ไม่เข้าใจ กูหลุด โอ้มันเป็นเพราะอะไรวะทำไมกีตาร์ไม่หลุดบ้างวะ
ออกออกไปแล้วโอ้
เออเขาไล่เขาไปนอนนะไง
เขาบอกกูไปเล่นเซิร์ฟเซอร์เวก็ได้ปะ
ไอ้เขามาแล้ววะ
เขาบอกว่าอะไรเซิร์ฟเซอร์เวก็ไล่กู
ถ้าไม่หลุดแค่นั้นแหละ คือเหมือนแบบชีวิตกูวน loop อยู่กับการวนเข้าเกมแล้วก็มาต่อบล็อกแล้วก็หลุด
กีตาร์มันต่อขึ้นอย่างเดียว
เออ
แบบเวลาเราต่อสูงๆมันต่อขึ้นเลย
เอากีตาร์มากันเตียงเหรอกีตาร์กลัวพี่ไม่มี pickaxe กีตาร์จะกลัวไปทำไมวะพี่มาตัวเปล่ามาก คือไม่มีของอะไรเลยในตัวตอนนี้ มีแต่บล็อกสิบเจ็ดอัน กีตาร์โดดไปข้างล่าง กีตาร์ลองกระโดดไปข้างล่างดู
ว้าว
เอ้า
เนี่ยพอกีตาร์ลงไปข้างล่าง
เกิน
กีตาร์ลงไปข้างล่าง กีตาร์เออสวย กีตาร์ลงไปเองเลยอ่ะ เออ พอกีตาร์ลงไปเองก็
ใครบอกว่ามีผีแอกวะใครบอกว่าใครบอก เออบอกว่ามีผี
easy แล้วว่ะ กีตาร์กล้ามาบุกปะไม่มีสโนว์บอร์ด
แรกสโนว์บอล
จะหลุดด้วยวะ ก็ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อีกกี่ทีตาปะ
ทำไมเวลาพี่พี่
ใครฟังรู้เรื่องมั้ยกีตาร์กลัว กีตาร์จะบอกว่ากีตาร์กลัวใช่ไหม
ฟังอยู่
ได้หมดเลยเหรอ
จริง
ของมันออก
โอ้ หลุดรอบที่แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ละกีตาร์จริงๆต้องแบบพอพี่ตีเตียงแล้วกีตาร์ต้องกระโดดลงไปข้างล่างอ่ะไอ้กีตาร์ยื้อแม่งพี่หลุดแน่เลยวะถ้าใครถ้าใครโดนตีเตียงต้องยอมแพ้เลยกระโดดลงไปตายเลย
แกเคยเล่นไอ้นี่ป่ะไอเดอะพิทอะไรอะในเดเวล็อป
มันคืออะไรวะกูเล่นไม่เป็น เฮ้ยใช่ที่มันแบบมันมีเลเวลอะไรปะ
อืม กูโดดลงไปแม่งมีแต่ชุดเพชรอะ
แล้วคือเพิ่งมาเล่น
อ๋อ
อ๋อนี่คือรู้
Survivor Game อ๋อ
พี่ไม่มี pickaxe กีตาร์คราวนี้พี่มี pickaxe
โหล
เฮ้ยเฮ้ยกีตาร์เฮ้ยกีตาร์เฮ้ยกีตาร์กีตาร์ โอ้กีตาร์เกินไปกีตาร์เกินไปกีตาร์ห้ามห้ามขึ้นโอ้กีตาร์กีตาร์ไปได้กีตาร์ไปได้
โอเค
โอ้โหเอ้าแอดมินมาว่ะแอดมินผมเล่นอ่า
ตามนี้
map หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วหลุด
แล้วโดน
เลย
เอ้าทำไมขึ้นแล้วอ่ะสามสิบ
ไปแล้วแอดถ่ายไปแล้วแอดไม่ฟังคือมี rank แล้วอันดับสามสิบของประเทศเบสบอลต้องไปแข่งแล้วว่ะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟอันดับสองของมินิเกมเพราะว่ามันมีแค่สองเซิร์ฟ
อะไรสาม
ไอ้อันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
ไอ้อันนี้คืออะไรนี่หมายความว่าอะไรวะก็เป็นลูกธนูแล้วก็มีตัวโน้ตติดตามมาข้างหลังไง กีตา
เออ
ร์กีตาร์ค่ะพอยเนี่ยพี่ขอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนพี่จะหลุดเดี๋ยวพี่ต้องต้องได้ตีอ่ะไปกีตาร์ลงกระโดดไปเลยกระโดดไปข้างล่างเลยไปไปไปโอ้ยกีตาร์เหลี่ยมกีตาร์เออเออเออดีลงไป
พี่ลีไม่ได้
ไปดูเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี่เล่นกันอยู่ตลอดเข้าไปแล้วแบบไปปุ๊บเข้าไปปุ๊บกดเลย
เป็นเสียง
พี พี เข้าไปโดนตบเป็นไก่เลยคือคิดว่าพีอะพอดึกๆแล้วอะมันจะแบบมีแต่คนรู้จักเว้ยแล้วคือมันก็ไม่ตีกันนะมันก็แบบเหมือนคุยกันอะแค่แชทคุยกันแค่นั้นอ๋อเล่นซ่อนแอบในคลิป
เออ สงสัยคือพีพี
พี พี ก็มีแต่คนรู้จักนั่นแหละอุ้ยกิดอืมกีตาร์มาได้ไงวะอ่ะอ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ให้ต่อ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 โอ้ยกีตาร์เกินไปกีตาร์ไปเลยกีตาร์อยากอยากไปก็กีตาร์โอ้ยไม่ว่ะถ้าโดนตีเตียงพี่ต้องโดน
ใช่ บัคเฉย
ลงว่า
กีตาร์เห็นน้องน้องไก่ปะกีตาร์
ลงไปลง
ลงลง